สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะเจอกันในค่ำคืนของวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ครับนี่ก็คือวันแรกนะครับของ ครึ่งปีหลังแล้วก็พยายามกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีเป้าหมายและก็ใครที่ยังทำเป้าหมายนั้นยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนักนะครับใน 6 เดือนที่ผ่านมาจากนี้เหลืออีก 6 เดือนเต็มๆวันนี้ก้าวเข้าสู่วันแรกแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงสิ้นปีนี้ผมเองก็เช่นกันนะครับยังคงมีภารกิจต่างๆมากมายที่คาอกคาใจอยู่ที่ไปไม่ถึงสักทีที่เรียกว่าเฉียดไปเฉียดมากันอยู่ก็คงจะต้องลุยต้องสู้กันต่อไปวันนี้มีใครโชคดีหรือเปล่าฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะใครที่ได้ลาภลอยลาภก้อนโตกันไปนะเห็นข่าวในฟีดข่าวที่ Facebook ก็โอ้นะครับคนนั้นคนนี้ก็ถูกรางวัลที่1ก็หลายสิบล้านกันเลยทีเดียวนั่นก็คือ เป็นดวงใครดวงมันนะฮะไหนๆก็ถือว่า พวกเราก็อยู่ในตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนราคาน้ำมันจะลดลงไปแล้วเนี่ยฮะเมื่อวานนี้ไม่ใช่ 3-4 วันก่อนนี่ขึ้นมาใช่ไหมฮะวันนี้ลดลงไปก็เหมือนประมาณว่าขึ้นได้ไม่ถึงสัปดาห์แล้วก็ลดลงมามันก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่ราคาก็ยังอยู่เท่าๆเดิมนั่นแหละ <laughs> นี่ก็คือหนึ่งสิ่งที่ต้องต่อสู้กันอีกครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะต้องอยู่กับราคาน้ำมันแพงๆในแบบนี้ไปอีกนานสักแค่ไหนกันเนาะ เอาแต่ประเด็นหัวข้อวันนี้ที่จั่วกันมานะทุกคนเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของทีมหลักทีมรองครับทีมโรงงานเนี่ยทำไมนักแข่งบางคนนะครับทำไมถึงมีแนวคิดว่าจะต้องอยู่ทีมโรงงานเท่านั้นนะฮะไปทีมอื่นไม่ได้หรอกหรือแม้กระทั่งเรื่องของความแตกต่างระหว่างทีมหลักหรือว่าทีม Factory นะครับกับทีมรองหรือว่าทีม Satellite หรือว่าจะเป็นทีมอิสระต่างๆเนี่ย ใน MotoGP ยุคนี้ทุกวันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเพียงใดนะครับผมจะนำเรื่องราวเหล่านี้ประเด็นนี้นะครับมาเล่าจากที่เมื่อเช้าเราได้คุยกันนะครับผมได้เขียนงานเขียนไว้บทความหนึ่งก็คือการที่ทางแชมป์ World Superbike คนล่าสุดนะครับนักบิดชาวตุรกีก็คือทอปรัค ราซกาตลิโอกลูเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากมายหรอกในมุมมองเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับก็คือคีนันนะครับโซโกฟลูเนี่ยนะฮะก็มักจะออกมาพูดแทนตลอดเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะต้องมีสื่อไปถามหรือว่าจะต้องมาคุยถึงเรื่องอนาคตของนักแข่งเนี่ยก็แน่นอนนะเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะคุยแล้วเพราะว่า ทอปรักเนี่ยอยู่ในการดูแลของเขาเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหมล่ะฮะนี่คืออดีตนักแข่งนะครับคีนันคนนี้ก็คืออดีตนักแข่งของตุรกีที่ก็เรียกว่าน่าจะเป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวนะครับถ้าตอนที่ ทอปรักยังไม่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเขาเป็นอดีตแชมป์รุ่นซูเปอร์สปอร์ต600นะฮะอาจจะไม่ใช่รุ่นใหญ่สุดใน World Superbike นะเป็นรุ่นรองๆลงไปถ้าเกิดว่าเป็น MotoGP ก็น่าจะประมาณ Moto2 อะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ แล้วก็เป็นแชมป์อยู่หลายสมัยมากครับน่าจะจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 4-5 สมัยนู่นมั้งฮะ ดังนั้น ก็ออกมาพูดนะว่ายังไงเสียเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ทอปลักเนี่ยนะครับไป MotoGP โดยที่จะต้องไปอยู่ในทีมอิสระทีมรองไม่เอา นักแข่งของผมจะต้องอยู่ในทีมโรงงานเท่านั้น เขาไม่ได้ให้เหตุผลอะไรที่มันเจาะลึกมากมายนะครับเพื่อนๆฟังประเด็นนี้เข้าไปปุ๊บบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแหม ทำไมมัน ยังไงเลยเหมือนหล่อเลือกได้จริงเลยนะทำไมจะต้องแบบว่าตั้งกฎที่มันสูงขนาดนั้น นะฮะทำไมถึงตั้งเลเวลตัวเองไว้สูงขนาดนั้น มันมีโอกาสที่จะไปได้ไหมเขาเองก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีในการเชื่อมโยงกับ Yamaha อยู่ในตอนแรกแต่ Yamaha ก็ไม่มีทีมรองแล้วดังนั้นก็ตัดไปนะฮะเขาก็เลยมองว่าในปีหน้าเนี่ย ทอปรัคก็คงยังต้องอยู่ใน World Superbike กันต่อไป แล้วก็จะอาจจะในปี 2024 ก็คือ ยังไม่แน่ใจนะครับเรื่องของอนาคตคือสัญญาใน World Superbike กับ Yamaha เนี่ยมันจะไปหมดในปีหน้าไงแต่ในปี 2024 เนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเขาบอกว่าเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะคุยที่จะเจรจากับทีมอื่นได้ที่ไม่ใช่แต่ Yamaha ไง เขามองไปถึงการนั้นเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นทุกคนนะครับว่า ในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ย ทอปรัคน่าจะเป็นนักแข่งที่ยังฮอตฮิตอยู่เหมือนทุกวันนี้ไหมโอเคแหละถ้าใน World Superbike เขาคือฮอตฮิตแน่ๆครับแต่อย่าลืมนะว่า World Superbike ก็อีกที่หนึ่ง MotoGP ก็อีกที่หนึ่ง จะมีทีมโรงงานทีมไหนที่อ้าแขนต้อนรับนักบิดชาวตุรกีคนนี้ไหม นะฮะมันจะมีผล มันจะมีอะไรที่มันจะทำให้แบบว่าแต่ตาโดนใจผู้ผลิตนะครับค่ายโรงงานแต่ละค่ายเหล่านั้นเนี่ย แน่นอนนะว่าในตอนนี้เขากำลังป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของตัวเองนะครับด้วยความยากลำบาก ใน 4 สนามผ่านไปเนี่ยนะฮะก็คือยังคงเรียกว่ามีคะแนนแค่อันดับที่3ฮะ จากปกติเนี่ยเขาต่อสู้กับโจนาธานเรครับแชมป์โลกหลายสมัยของคาวาซากิในปีที่แล้วแต่มาปีนี้ก็ยังคงเป็นคนเก่าคนเดิมนะคู่ต่อสู้เพียงแต่ว่าไม่ใช่มีแค่จอห์นนี่คนเดียวแต่กลายเป็นเพิ่มเซอร์ไพรส์ฮะเพิ่มอาวาโรบาติสตาของดูคาติเข้าไป แล้วเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือบาติสตาเนี่ยเหนือกว่านะฮะด้วยผลงานเหนือกว่าเขาอีกเหนือกว่าจอห์นนี่อีกเขายังตามจอห์นนี่อยู่ก็ถือว่าห่างอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ ตามอันดับที่2ก็คือจอห์นนี่เนี่ยอยู่ห่างอยู่แล้วก็ไปตามอันดับหนึ่งอยู่อันนี้โอ้โหเริ่มที่จะทิ้งห่างกันเยอะพอสมควร ดังนั้น การป้องกันแชมป์โลกในปีนี้ของเขาเนี่ยสั่นคลอนเป็นอย่างมากเลยครับ การที่แบบว่าถ้าสมมติว่าปีนี้ชวดแชมป์โลกไปอีกเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการลดโปรไฟล์ของเขาลงไปนะผมมองฮะ อาจจะมีผลกับการถูกพิจารณาจากค่ายโรงงานซึ่ง ไม่มีค่ายไหนเขาก็ไม่เอาฮะต่อให้มีทีมอิสระทีมไหนมาสนใจเขาไม่เอาไงเขาบอกว่าเขาจะไปโรงงานอย่างเดียวถ้าไม่ไปโรงงานก็คือไม่ไปเลย คือเรื่องนี้ทอปลั๊กเองก็ได้ออกมาพูดอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อน่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะผมเองก็เคยเขียนงานไว้อยู่เหมือนกันนะว่า เขาก็ อยากจะเจริญรอยตามรุ่นพี่นะครับนั่นก็คือโจนาธานเรย์นะฮะว่าอยากจะประสบความสำเร็จในแชมป์โลก World Superbike ไปนานๆแบบนี้ เพราะว่า จะบอกว่าจอห์นนี่ก็คือเหมือนเป็นไอดอลของเขาก็คงจะถูกต้องนะฮะเพราะว่าเขาเฝ้าดูความยิ่งใหญ่ของจอห์นนี่มาอย่างยาวนานนะฮะ เราสามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วก็เขาก็คิดเขาก็ฝันไปฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะต่อสู้กับจอห์นนี่ให้ได้แล้วก็ทำได้ฮะแล้วก็สามารถจะชนะแล้วก็แย่งแชมป์มาจากจอห์นนี่ได้ในสุดในปีที่แล้วเนี่ย ก็คือต้องมาวัดดวงกันในสนามสุดท้ายนั่นแหละนะฮะมาชิงดำกันเนี่ย นั่นก็คือสิ่งที่เขาทำสำเร็จแล้วแต่สิ่งที่เขายังทำไม่สำเร็จก็คือ การที่เขา ยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้หลายสมัยเหมือนกับที่จอห์นนี่เคยทำ นั่นก็คือมันเป็นแรงจูงใจตอนนั้นจำได้ว่าเขาถึงขนาดบอกนะฮะว่าเป้าหมายความฝันของเขาก็คือ World Superbike มันไม่ใช่ MotoGP อันนั้นก็คือส่วนของนักแข่งนะฮะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของนักแข่งเนี่ยเขาจะให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้รายละเอียดนะครับในภายในจิตใจของเขาเนี่ยว่าทำไมเขาต้องการแบบนี้ทำไมเขาอยากไปในทางนี้เพราะว่าอะไรยังไง นะครับนั่นก็คือตัวเขาเองไงฮะแต่ในส่วนของทางผู้จัดการทีมเนี่ยเราไม่ใช่ขออภัยครับผู้จัดการส่วนตัวนะครับคีนันเนี่ย แกก็ไม่ได้ว่าลงรายละเอียดลึกเพียงแต่บอกว่าจะไปโรงงานจะไปโรงงานอย่างเดียวนะฮะ คือความจริงถ้าลงรายละเอียดให้มันลึกๆกว่านี้หน่อยเนี่ยแต่ผมเข้าใจนะครับว่ามันก็เหมือน อยู่ในฐานะนั้นมันไม่ใช่นักแข่งไง จะบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับเป็นอาจจะเป็นเอเย่นในตัวนั่นแหละนะครับนะครับก็คือคนที่คอยเรื่องผลประโยชน์อะไรของนักแข่งด้วยไงมันก็เลยอาจจะพูดอะไรแบบว่าไม่ได้แบบว่าเจาะลึกมากมายนักน่าจะเข้าใจประเด็นนั้นกันอยู่นะแต่ถามว่าทำไมถึงต้องตั้งกำแพงไว้สูงขนาดนั้นนะผมเองส่วนตัวผมก็ค่อนข้างประหลาดใจนะทำไมผมรู้สึกประหลาดใจล่ะครับ ทุกคนได้เห็นนะครับว่า MotoGP ในยุคนี้มัน เรียกว่าชัยชนะเนี่ยมันกระจายไปยังทุกทีมทุกค่ายนะฮะ โพเดียมมันกระจายไปยังทุกทีมทุกค่าย ถ้าย้อนหลังไป ในเมื่อหลายปีก่อนเราจะมองนะครับว่าทีม Factory ทีมหลักนะฮะที่ทางคีนันเขาอยากให้ทอปลักไปอยู่เนี่ย ก็แน่นอนถ้าพูดถึงทีมหลักเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องของงบประมาณการพัฒนารถศักยภาพทีมงานทุกสิ่งอย่างมันได้เปรียบมันเหมือนเป็นการต่อสู้กันโดยทีมหลักอย่างเดียวนะครับทีมรองทีม satellite ทีมอิสระเนี่ยก็เหมือนเป็นไม้ประดับ นั่นคือเหตุการณ์เมื่อนานมาแล้วฮะแต่ในทุกวันนี้ ประมาณสัก 3-4 ปีหลังมาเนี่ยนะครับอาตีไว้ตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นมาเนี่ย อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วฮะ แล้วมันก็มาชัดเจนในปีนี้ฮะชัดเจนจริงๆฮะ เมื่อโพเดียมเนี่ยมันกระจายไปยังทีมเอาง่ายๆว่าอย่างดูคาติยังมีทั้งหมด8คนใช่ไหมฮะ8คนนี่ขึ้นโพเดียม ก็แทบจะครบกันหรือยังนะฮะหมายถึงว่าไม่ต้องถึงขั้นขึ้นโพเดียมก็ได้เอาขึ้นเป็น top 5 top 6เนี้ย ก็แทบจะครบคนแล้วครับ ขวาโพก็เหมือนกันนะเห็นไหม นี่ก็คือมันบ่งบอกนะครับว่าต่อให้อยู่ในทีมที่ไม่ใช่ทีมโรงงานเนี่ยแต่ทุกวันนี้คุณได้รับการ support ที่ดีจากทั้ง Factory อยู่แล้ว เพราะว่าแน่นอนข้อมูลมันส่งถึงกันหมดแล้วฮะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับว่าจะปรับยังไงบางทีเนี่ยทีมอิสระบางทีทีมรองก็ยังทำผลงานได้ดีกว่าทีมโรงงานเสียด้วยซ้ำ ทุกคนเห็นดูคาติไหมล่ะในตอนนี้โยฮันซาโก้คือนักแข่งที่ผลงานเนี่ยดีที่สุดในดูคาตินะฮะ แฟนๆเปโก้ก็อย่ามาเคืองผมหรอกคือผมเอาความจริงมาคุยไงตัวเลขมันไม่เคยโกหกเราแต่ เปโก้จะอาจจะดีอาจจะแซงซาโก้หรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตปล่อยไปแต่หน้าตอนนี้นะ11สนามผ่านไปเนี่ยเห็นไหมว่าดูคาติเองเนี่ยทีมรองก็ยังคงเหนือทีมโรงงานด้วยซ้ำ นะครับแม้ว่าสเปครถอาจจะแตกต่างกัน ผมก็อยากจะรู้นะครับว่าทำไมเขาถึงตั้งเป้าไว้นะฮะว่าต้องเป็นทีมโรงงานเท่านั้นเพราะว่าเขากลัวว่าจะไม่ได้ถูก support ที่ดีหรือเปล่า ถ้าเราจะมองแบบเหตุผลแบบไม่หมั่นไส้ตัวผู้จัดการคนนี้นะ เขากลัวว่านักแข่งของเขาจะไม่ได้รับการ support ที่ดีเท่ากับทีมโรงงานไหม กลัวจะได้รถที่ไม่ดีนะครับกลัวจะไม่ได้รถสเปคโรงงานหรือเปล่า นะฮะหรือถ้าอาจจะเป็นเหตุผลที่ชวนหมั่นไส้หน่อยประมาณว่า ก็เหมือนว่ายิงเหมือนอาหางการในศักดิ์ศรีแชมป์โลกเวิลด์ซุปเปอร์ไบค์ของตัวเองอ่ะอยู่ๆแล้วแบบจะให้ไประดับแชมป์โลกนะเว้ยอย่างเงี้ยจะเอาไปลงในทีมรองทีมอิสระได้อย่างไรล่ะ นะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลกวนๆแบบนี้หรือเปล่าแหมมันก็คงจะมีสิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่แบบว่าค่อยๆ เป็น choice ตัวเลือกนะครับที่ทำให้เขากล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าเอ่ยปากออกมา ตามจริงแล้วทุกคนนะในส่วนตัวผมมองว่าจริงๆคนที่มีโอกาสนักแข่งคนไหนที่มีโอกาสได้เข้าสู่ MotoGP ในยุคนี้ผมว่าไม่ได้ธรรมดานะฮะเพราะว่าถ้าคุณมาโดยที่คุณไม่ได้เป็นเด็กใครฮะ คุณมาเพราะว่าคุณโดนทีมนั้นทีมนี้สนใจ นะครับแม้ว่าทีมที่สนใจคุณเขาจะไม่ใช่ทีมหลักทีมโรงงานเนี่ย แต่ผมว่ามันโคตรๆอ่ะ ทุกวันนี้มันต้องเขาเรียกว่าต้องมาพร้อมสปอนเซอร์ด้วยนะฮะต้องมาพร้อมโปรไฟล์ที่ดีด้วยนะครับหรือต่อให้ไม่ได้โปรไฟล์ที่ดีก็คือ ทีมนั้นเขาสนใจเองบอสทีมนั้นเขาแบบว่าเขาไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยแต่เขาสนใจด้วยตัวเขาเองด้วยทีมเขาเองเนี่ยเขาก็ดึงขึ้นมาได้เลย นั่นน่ะผมว่ามันโคตรๆนะฮะถ้าจะมีคนไหนที่จะดึงคุณไปอะไรเงี้ย นะครับในขณะที่คุณอยู่เฉยๆนะคุณไม่ได้แบบไปวิ่งเต้นอะไรเนี่ยแต่ทุกวันนี้ขนาดนักแข่งระดับท็อประดับที่เคยชนะเคยมีโพเดียมมาแล้วยังต้องวิ่งเต้นกันจ้าละวันเลยนะเพื่อที่จะมีทีมได้สังกัดได้อยู่ มันบ่งบอกถึงอะไรฮะมันบ่งบอกถึงว่ามันเคี่ยวมากการแข่งขันมันอยู่ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับช่วง 3-4 ปีก่อนครับ การต่อสู้มันสูงแบบนี้มันก็เรียกว่าทีมเองก็ต้องแบบว่าพยายามที่จะหานักแข่งที่ดีที่สุดเข้าสู่ทีม มีการประเมินกันแบบ ไม่ใช่ง่ายๆฮะต้องประเมินกันหลายรอบนะครับต้องประเมินกันแบบถี่ถ้วนแบบละเอียดรอบคอบยิบเลยจริงๆนะเพื่อที่จะแบบว่าเอาใครสักคนหนึ่งมาอยู่ในทีมเนี่ย นั่นก็คือแบบว่าแข่งขันกันขนาดนั้นเลย อันนี้กลายเป็นว่าทาง ผู้จัดการของแชมป์โลก World Superbike เนี่ยทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามฮะ ก็เหมือนประมาณว่าอยู่เฉยๆแต่อาจจะเหมือนประมาณยังไงล่ะถ้าเป็นเหตุผลกวนๆอีกข้อหนึ่งก็คือ ก็คงจะรู้อยู่แล้วสภาพแล้วแบบว่าไม่ได้ขึ้นมาแน่ก็เลยอาจจะเหมือนประมาณทำให้มันดูมี story ว่าเฮ้ย ผมก็อย่างนั้นอย่างนี้ของผมนะอะไรยังไงไหมนะฮะก็ขอไปนะครับที่อาจจะให้ความเห็นในประมาณนี้สำหรับแฟนๆของทอปรักนะฮะ แต่นักแข่งไม่น่าจะมีอะไรหรอกแต่มองดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางผู้จัดการกันมากกว่านะครับผู้จัดการเนี่ยอาจจะมีอยู่ ทีนี้ถามว่าถ้าในอดีตเนี่ยนักแข่ง World Superbike เนี่ยมีโอกาสได้ย่างกรายเข้ามาสู่เวที MotoGP กันกี่คนถ้าเอาในรอบ10กว่าปีคงจะมี2คนนะเป็นนักแข่งจากอังกฤษฮะ ถ้าพูดถึงคาร์ล คาสโตรเนี่ยทุกคนก็คงจะจำรู้จักได้ดีนะถ้าจะพูดถึงเจมส์โทสแลนด์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครได้รู้จักหรอกแม้ว่าเขาจะเป็นถึงระดับแชมป์โลก World Superbike นะฮะ อันนี้เป็นถึงระดับแชมป์โลก World Superbike ในปี 2000 2004 2007 นะฮะแต่พอ เป็นแชมป์โลก World Superbike ได้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกว่านะครับมีโอกาสได้ไปอยู่ใน MotoGP ตั้ง2ฤดูกาลน่ะ2008 2009 ครับไปอยู่ในทีมเทคครีในตอนนั้น ไปจับคู่กับคอลินเอ็ดเวิร์ดนะฮะ ก็ผลงานเป็นยังไงฮะสำหรับเจมส์โทแลนด์นะเป็นถึงระดับแชมป์โลก World Superbike เนี่ย ก็ผลงานอยู่ในระดับกลางๆฮะปีแรก 2008 เข้าไปก็อันดับที่ 11 แล้วก็ปีที่2 2009 ก็คืออันดับที่ 14 ก็เรียกว่า drop ลงมาแต่คะแนนก็ไม่ถือว่า drop ลงเยอะนะครับคะแนนยังคงอยู่ในหลักหน่วย ก็ให้ตีเป็นประเมินก็เหมือนระดับกลางๆอ่ะนะฮะระดับกลางๆครับระดับพอใช้เกือบๆจะค่อนมาเกือบไม่ถึงพอใช้แล้วกันเกือบๆประมาณนั้น นั่นคืออดีตแชมป์โลกนะครับ2สมัย แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็จะมีคาร์ล คาสโตรฮะ ก่อนที่จะมีคาร์ล คาสโตรในปี 2012 เนี่ยก็คือแชมป์โลกของคาวาซากิโจนาธานเรย์หรือว่าจอห์นนี่เนี่ยมีโอกาสไปลงขับแทนเคซี่สโตเนอร์ด้วยนะฮะในมิซาโนที่อิตาลีแล้วก็อารากอนที่สเปนเนี่ยก็จบอันดับ 8 อันดับ 7 นั่นคือสิ่งที่จอห์นนี่ทำได้นะครับในปี 2012 นะลง 2 สนามติดกันเลย นะฮะตอนนั้น นั่นก็ต่อมาก็จะเป็นคาร์ล คาสโตรฮะ คาสโตรก็เป็นเอาง่ายๆว่ามันจะมี 3 คนเลยฮะนักแข่ง 3 คนจากอังกฤษเลยนะฮะ เอามาจากสหราชอาณาจักรเลยพร้อมกันเลยนะครับทั้ง 3 คนเนี่ย ก็มาจากเวที World Superbike แต่ คาสโตรเนี่ยอาจจะโปรไฟล์เนี่ยอาจจะดูด้อยกว่าคนอื่นอยู่นิดนึงหรือเปล่า นะครับอาจจะไม่ถึงขั้นระดับแชมป์โลกแต่จริงๆจอห์นนี่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่นะทุกคนนะยังไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่พอมันมาใน MotoGP อยู่ในระดับ 8 ระดับ 7 ได้เนี่ย ผมว่าเขาทำผลงานได้ดีกว่าเจมส์ทอตแลนด์นะครับรุ่นพี่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ชัดเจนเลยทีเดียว ทีนี้ก็เลยคาร์ล คาสโตรก็เลยโดนผลักดันนะครับโดนผลักดันให้เข้ามาในทีนึง คาสโตรก็มาในช่วงแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ก็มาตกผลึกได้ก็นานหลายปีนะมาตกผลึกกับ Honda ครับก็อยู่หลายทีมอ่ะอยู่ Yamaha อยู่ดูคาติแล้วก็มาอยู่ LCR อย่างนานเลย ในช่วงที่ peak ของคาลคาสโรก็คือช่วงที่ชนะได้เลยฮะ สามารถชนะได้นะครับ แล้วก็มีโพเดียมได้ สามารถที่จะเป็นกำลังหลักอีกคนหนึ่งนะครับใน Honda ในการที่จะพัฒนารถแข่งในยุคที่มาร์คมาร์เกซครองเจ้ายุทธจักร MotoGP อยู่ในตอนนั้น แล้วก็มา drop ลงนะครับในที่สุดใน 2-3 ปีสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่จะเรียกว่าไม่มีพื้นที่ให้อยู่ ตอนนี้ก็กลับมาที่ Yamaha นะครับก็มาทำงานในส่วนของเป็น test rider ให้กับทาง Yamaha นั่นก็คือเป็นนักแข่งจาก World Superbike ในรอบ 10 กว่าปีนะครับที่มีโอกาสได้ขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองใน MotoGP ดังนั้น Razgatlioglu นะฮะจะไหวยังไงหรือเปล่านะฮะ แต่ทีนี้เราถามว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของอยากมีทีมโรงงานอยู่จริงๆแล้วไม่มองทีมอื่นเลยเนี่ยถ้าจะมองว่าเอ๊ะกลัวไม่ได้สเปครถโรงงานหรือเปล่าสเปครถโรงงานมันสำคัญมันจำเป็นขนาดนั้นเชียวเหรอฮะมีนักแข่งคนหนึ่งที่อ้างอิงถึงเรื่องนี้ได้ฮะ ก็คือ Alex Rins ของ Suzuki ครับหมายเลข 42 เนี่ย รินเนี่ยตัดสินใจเมินดูคาติเลยนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมขอพักเรื่องของทอปลักไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะมาคุยเรื่องไอ้โรงงานไม่โรงงานเนี่ยเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงประเด็นของรินเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ผมว่ามันเกี่ยวเนื่องกันได้นะ ก็บอกว่าเมินดูคาตินะไม่ไปเกรซินี่เพราะว่าเกรซินี่จะไม่ให้สเปคล่าสุด แหมรินไม่มองเลยนะฮะว่าเกรซินี่เป็นทีมที่ชนะมากที่สุดเลยนะครับในดูคาติเนี่ยแล้วก็ชนะมากที่สุดใน MotoGP ตอนนี้เทียบเคียงฟาบิโอ ควาตาราโรเลยทีเดียวฮะเอเนบาซินี่เนี่ย3สนามเลยนะครับ แต่เขามาอยู่ที่ LCR Honda เนี่ยนะครับก็คือหมายถึงว่ารินเนี่ยนะฮะ เพราะว่า LCR Honda ในใจป้ามมาจะเอา RC 213เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดให้ ตรงนี้มันมัดใจเขานี่เหตุผลมีอยู่แค่นี้ คือบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าไปโฟกัสที่ทีมไหนก็ได้ขอเพียงแต่สเปคโรงงานรถนะฮะ แต่บางคนซึ่งในที่นี้ก็คือทอปลักเนี่ยผู้จัดการของเขาเนี่ย แบบว่า ต้องไปอยู่ทีมโรงงานเท่านั้น คำว่าไปอยู่ทีมโรงงานก็คือได้รถสเปคโรงงานแล้วแหละไม่มีหรอกอยู่ทีมโรงงานแล้วจะได้สเปคที่ไม่ใช่สเปคโรงงานนอกจากจะเป็นดูคาติ แต่ดูคาติก็คือมันเป็นสเปคไฮบริดอะสเปคผสมระหว่าง 22 กับ 21 มันก็เหนือกว่าละเอาง่ายๆนะคือ ไม่มีทีมงานโรงงานไหนหรอกฮะที่เขาได้สเปคที่มันเป็นรองทีมย่อยไงมันก็ต้องได้เหนือกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าในปี 2024 เขาเปิดเจรจากับใครก็ได้นะฮะเขาประกาศออกมาแล้วเนี่ย ต่อให้ Yamaha จะมีทีมโรงงานหรือเปล่าในปีนั้นนะในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ย เขาก็ไม่สนนะว่าจะเอาทีมไหนเสนอมาหรือว่าเขาจะไปเจรจากับทีมไหนได้หมด ในตอนนั้น Razgatlioglu จะ27 ย่าง 28 ครับอายุ ทุกคนว่ามันพอเหมาะพอเจาะไหมฮะที่อายุขนาดนี้แล้วจะไปเดบิวต์ ครั้งแรกในรุ่นใหญ่ไม่ใช่ใน MotoGP เนี่ย มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะเรื่องของอายุด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีทีมไหนที่ทั้งกล้าละแล้วก็ทั้งมั่นใจนะครับที่จะเอานักแข่งที่ไม่ได้มาจากสายตรงคำว่าสายตรงในที่นี้ก็คือ Moto2 Moto3 ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะครับ คาร์ล คาสโตรคือนักแข่งคนล่าสุดแล้วล่ะครับที่มีโอกาสได้มา เรียกว่า ท้าทายเส้นทางใหม่ก็คือข้ามฝั่งมาจาก World Superbike เนี่ย ในรอบน่าจะ เกือบ10 ปีมาแล้วนะครับ นั่นก็คือนานมากแล้ว แต่นักแข่ง MotoGP เนี่ยไป World Superbike เนี่ยได้เห็นกันบ่อยอยู่ฮะแต่ World Superbike มา MotoGP ไม่เห็นเลยฮะคาสโตรนั้นคือตัวอย่างในรอบร่วมๆ10 ปี ดังนั้น ทีมไหนนะฮะจะกล้าไหมฮะจะทีมไหนจะกล้าแต่มันก็จะมีอยู่อีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือ ทุกคนฮะ เราพอจะเดาออกกันได้ไหมว่าฟรานโก มอร์บิเดลลี่เนี่ยนักแข่งหมายเลข21เนี่ย จะผลงานเข้าฝั่งเมื่อไหร่ ผลงานของแฟรงกี้เรียกว่าออกทะเลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาไม่มีว่าจะมีอะไรออกไปก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะสนามเปียกสนามแม่งตรงสั้นตรงยาวเหมือนเดิมเลยฮะ แล้วสัญญาของแฟรงกี้ดันยังเหลืออยู่ปีหนึ่งฮะปีหน้าเขายังคงอยู่กับ Yamaha ในสัญญาเดิมแต่ถ้าเกิดว่าในปี 2024 เนี่ยถ้า Yamaha บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย บางทีอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวเลือกหนึ่งก็ได้ของทาง Yamaha หรือเปล่าสำหรับ Razgatlioglu ถ้าไม่มองว่าอายุมากไป ถ้าไม่มองว่าเรื่องของ สรีระร่างกายเรื่องของประสบการณ์เรื่องของอะไรก็ว่ากันต่อไปเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มองเรื่องนี้ก็คงจะตัดออกไปได้ยังไม่หมดอ่ะอาจจะมีโอกาสอยู่ ถ้า Yamaha เลือกที่จะมีเลือกที่จะไม่มองไปทางดาวรุ่งซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้สร้างใครมาแล้วใช่ไหมครับนอกจากจะไปเอาในเส้นสายของทางรอสซี่นะครับเด็กใน academy ในอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มองไม่พิจารณาในตรงนั้นหรือแม้กระทั่งไปแย่งกับทีมอื่นค่ายอื่นนะฮะดาวรุ่งอย่างโดยเฉพาะในดาวรุ่งของ KTM เนี่ยมีหลายคนเหลือเกินเนี่ย ถ้า Yamaha จะสนใจสักคนหนึ่งไหมอะไรอย่างนี้ไง แต่ถ้าไม่ได้สนใจบางทีทอปลักเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งใน choice ที่ก็ น่าสนใจสำหรับ Yamaha หรือเปล่าเพราะว่าลินจาวิทเองก็แสดงความอยากได้พอสมควรนะครับ ถึงขั้นว่าปูทางไม่ให้ตอนนั้นมีข่าวว่ามาเลยนะฮะมาแต่มาในทีมรองพอมาปุ๊บก็ผู้จัดการคนนี้แหละครับออกมาปฏิเสธทันทีเลยว่าไม่ได้ไม่เอาต้องทีมโรงงานเท่านั้น นี่ไงฮะคือต่อให้มี2ทีมเนี่ยผมก็มองว่า เขายังไงล่ะ ผมมองว่าเขาก็ไม่เอาอยู่ดีอะ คือต่อให้ลงไปในทีมรองก็ได้สเปคโรงงานมันก็ไม่เป็นที่พอใจของผู้จัดการนะฮะ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้มาใน Yamaha จริงถ้า Yamaha ยังมีทีมรองอยู่ในตอนนั้นนะไง ผมเชื่อนะครับว่ารินจาวิทน่าจะแบบว่ามอบสเปคล่าสุดสเปคโรงงานเนี่ยให้กับทอปลักแน่ๆแต่ถึงจะให้สเปคไหนก็ไม่เอา มันก็ยังปีนกันอยู่ไงนะครับมันวิ่งสวนทางกันอยู่ อ่ะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวนะครับของทาง แชมป์โลกเวิลด์ซูเปอร์ไบค์แต่ในตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดเลยเรื่องของจะมา MotoGP ไหมนะมันยังคงอยู่ในฝันที่ไกลแสนไกลอยู่แต่ฝันที่กำลังจะลอยไปไกลแสนไกลเลยก็คือการป้องกันแชมป์โลกของทอปรักนี่แหละนะฮะ ดังนั้นใน โดลิงตันพาร์คนะครับในสนามต่อไปเนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะตีตื้นได้แค่ไหนเพราะว่าคู่แข่งคนสำคัญในอดีตที่ผ่านมาอย่างจอห์นนี่โจนาธานเรของคาวาซากิยังคงแข็งแกร่งอยู่แต่เหนือจอห์นนี่ไปอีกยังคงมีบาติสต้าที่ไม่แผ่วเลยนะฮะบาติสต้าเป็นนักแข่งคนเดียวเลยนะครับในเวิลด์ซูเปอร์ไบค์ที่ยังไม่เคยหลุดโพเดียมเลยในปีนี้ แข่งกันมาเกือบ20 race แล้วเนี่ยยืนโพเดียมตลอด1 2 3 1 2 3ตลอดเลยนะฮะนี่ไงฮะนี่คือภัยคุกคามโดยแท้จริงนี่คือความฝันของคุณโดยแท้จริงนะครับอย่าเพิ่งไปฝันถึงเรื่องอื่นเลยนะครับทุกคนดังนั้นคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาเพิ่มมาเสริมกันได้นะครับในประเด็นที่ผมนำมาฝากนำมาเล่านะฮะเดี๋ยวจะไปดูฟอร์มูล่าวันกันต่อนะครับจะไปติดตามข่าวกันว่า ยังไม่ได้มีโอกาสทำเรื่องของ F1 Thailand เลยนะเพื่อนๆบางคนก็บ่นมาเหมือนกันนะเอาทุกคนนะครับขอบคุณทุกการติดตามเสมอนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่รักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ